ของชอบเลยนะคะ พ่อกับแม่ชอบมากโอป้าก็ชอบ
จะไปไหนอะ
ข้าวผัด
ฮะ ปะปีขี้เกียจลง โมจะไปไหนครับ จะไปไหน เขาก็นอนกันหมดแล้วลูก นี่มันสี่ทุ่ม แล้วหนูจะไปไหนล่ะ ฮะ ไม่ลงแล้วนี่นี่พี่โชว์เขาก็อยู่นี่ <laughs> จะลงอ่ะลูกขี้เกียจลง นอนเถอะมันดึกแล้วเนี่ย นอนดู YouTube เอา เลยจะลงกันหมดเลย จะลงไปทำไมมันไม่มีใครอยู่ ขี้เกียจลงอ่ะ มันไม่มีคนอยู่ลูกข้างล่างอ่ะมันปิดกันหมดแล้ว นอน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 ไปนอน เฮ้ยมันไม่มีคนอยู่แล้วเขานอนกันหมดแล้วลูก โมจิมันดึกแล้ว โมจิ มันดึกแล้วลูก โอ้ย มันไม่มีใครแล้วลูก อ่าไปไปไป โอ้ยเอ็ง เขี่ยด้วย เห็นไหมเนี่ยมันมืด นี่ไงมันมืดแล้ว มันไม่มีใครแล้ว เออเออเอ็งนี่ งั้นปะปีไปนอนแล้วนะ โม เออเห็นไหมพี่โชว์เข้าห้องแล้วเนี่ย โมจิไปเร็วเข้าห้องเร็วๆ ไปเร็วๆ เข้าห้องไป เร็วๆอ้าว โมจิเข้าห้องเร็วๆไปนู่น แล้วหนูจะอยู่กับใครเล่าฮะ ไปเข้าห้องเร็วๆ ไปเร็วๆเข้าห้องไป เร็วๆ เนี่ย เร็วๆ เร็วๆเข้าห้องเร็วๆ เร็วๆไป โอ้ เข้าห้องเร็ว แล้วจะอยู่กับใครล่ะ ฮะ เร็วๆดิไป เข้าห้อง เร็วๆเข้าไปนู่นเร็วๆ ไปเร็ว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  โอ้ ไปนอนเนี่ย ไปนอน ไปเร็วๆไม่ต้องอะไรอาวรณ์เร็วๆเอ้ยมันดื้อ เร็วๆขืนตัวอีกโอ้ย ไปเร็วๆ เอ้ยจะไปไหนเล่า เอา เนี่ย ดื้ออะ ไปเร็วๆทีเขาไปนอนกันหมดแล้วลูก แล้วใครจะมาอยู่กับโมจิเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆอย่าดื้อเร็วๆอ้าว เออเองนี่ เร็วดีไป เร็ว แล้วปะปีไปนอนแล้วนะ ปะปีไปนอนแล้วนะ อยู่ตัวเดียวนะเนี่ยอยู่ตัวเดียวนะ ดื้ออย่างเงี้ยเนี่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 ยดื้อไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูหน้าดูหน้าหมาดื้อ เนี่ยหน้าหมาดื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยหน้าหมาดื้อหมาดื้อ เร็วๆไปนอนเร็วๆเร็วๆมันสี่ทุ่มแล้ว เร็วๆเราจะอยู่กับใครแล้ว หืม เขาไปนอนกันหมดแล้วเนี่ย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 ไปเร็วๆ ไปเร็วๆไปที่ เร็วๆโมจิ เร็วๆอุ้ย ไปเร็วๆเข้าห้อง ไม่ต้องเลยเอา ไม่ต้องมาให้กอดเลยเร็วๆ ไปเถอะเร็วๆเร็วๆ ไปเร็วๆเข้าห้องเร็วๆไปนู่น เร็วๆแล้วจะอยู่กับใครตัวเดียว เร็วๆเองก็ลงไม่เป็นบันไดอ่ะ บันไดก็ลงไม่เป็น ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้น ฮะ ไปเลยนู่นเข้าห้องไม่ใช่มา เร็วๆมาตามปะปีมาเร็ว เร็วๆมานี่เร็วๆมานี่เร็วๆเร็วๆนี่เขตประตูบ้านนี่เขตห้องนี้ เร็วๆหนูต้องเดินมาเร็วๆนี่เขตนี้เร็วๆเร็วๆอ้าวโอ้ เองนี่ เอ้ยคนก็จะนอนแล้ว เร็วๆครับ เร็วๆ เร็วๆอ้าว ลงก็ลงไม่เป็น ไปเถอะไปนอนเร็วๆไปนู้นเร็วๆหมาดื้อเนี่ย เนี่ย ใครจะเลี้ยงไหมเนี่ยหมาดื้อๆอย่างเงี้ย หืม เนี่ยดื้อมากเลย ฮะเนี่ยนอนก็ไม่นอนเนี่ย นอนก็ไม่นอนเนี่ยหมาดื้อเนี่ย โมจิเร็วๆเข้าห้องไปที่ เอาเฮ้ยไปเข้าห้องไป เร็วๆหนูอะเร็วๆเข้าห้องไปจี้ ไปเร็วๆเร็วๆ เร็วๆ ขอมือขอมือกันเออเก่งมากอ่ะขอข้างนี้ เฮ้ยข้างนู้นดิอ่ะขอมือ ข้างนู้น <laughs> ขอขอมือข้างนี้ขอมือข้างนี้ข้างนี้อ่ะเออข้างนี้ข้างนี้เออเก่งข้างนี้ข้างนี้อีกที ข้างนี้อีกทีเร็ว <laughs> มันไม่มีใครอยู่ลูกแล้วหนูลงเป็นเหรอ หนูก็ลงบันไดไม่เป็นนะเนี่ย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  ฮะ เนี่ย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  ไอ้หมาดื้องั้นเดี๋ยวเองรออยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวปะปีเข้าห้องปิดไฟละ ไปเรียกแล้วกันไปละ ปะปีเข้ามาแล้วนะ โอเคนะ โมจิ ปะปีเข้าแล้วนะ ปิดไฟนะ ปิดไฟนะ เร็วๆเข้าไปแล้ว ไม่มีใครแล้วนะ เร็วๆนี่นี่นี่เออ แค่นั้นแหละโอ้ย ดื้อจริง ไปนอนเลยไปนอนนู่น ไปนู่นเลยไปนู่น ไปนอนที่เบาะของหนูก็ได้ไป เนี่ยพี่โชว์เขาก็นอนนี่ไง เออเออเออมุดมุด อืมอืม โอเค อ่ะไปนอน ปะปีอุ้มไป โอ้ช่วย เอา ตึ๊บเออโอเค อ่ะ โอเคนะโอเค บ๊ายบาย